สวัสดีค่ะ Gen Z Reporter พื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้แสดงมุมมองต่อสังคมรอบตัวค่ะ วันนี้ค่ะตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีน ถือเป็นวันเริ่มต้นเทศกาลกินเจค่ะ แต่สำหรับชาวภูเก็ตได้มีการเตรียมความพร้อมและเริ่มกินเจมาก่อนหน้านี้แล้วค่ะ นักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมสื่อสารมุมมองคนภูเก็ตที่สืบทอดการกินเจหรือว่าเทศกาลกินผักที่เรียกว่าเจี๊ยะฉ่ายค่ะ
เจี๊ยะฉ่าย หรือเทศกาลถือศีลกินผัก งานประเพณีสำคัญและเก่าแก่ของชาวไทยเชื้อสายจีน ในมุมของนักท่องเที่ยวคงเป็นอะไรที่แปลกตา แต่สำหรับคนในพื้นที่คือภาพแห่งศรัทธาที่ปฏิบัติกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
ก็เทศกาลการถือศีลพักนี้ก็มีมานานร้อยกว่าปีนะครับ ตามที่เขาได้บันทึกไว้ ก็ประเพณีการถือศีลพักนี้ก็มีทั้งหมดเก้าวัน ซึ่งเทศกาลการถือศีลพักก็คือ คืนเดือนเก้า หนึ่งขามของจีนตามปฏิทินของจีนนะครับ ชาวคณะงิ้วต่างๆ ก็จะจัดประเพณีถือศีลกินผักเป็นการรำลึกถึงองค์ที่หวงไตเต
เมื่อถึงวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าตามปฏิทินจีนของทุกปี เราจะเห็นธงสีเหลืองที่ปักอยู่ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งมีความหมายที่แตกต่างกันไปของแต่ละพื้นที่ เป็นอันรู้กันดีว่านี่เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลถือศีลกินผัก ในส่วนของอัมหรือศาลเจ้า ได้มีการล้างทำความสะอาดสถานที่ และนำเครื่องใช้ในพิธีกรรมต่างๆ เช่น กระถางธูป ของใช้ประเภทโลหะทองเหลืองออกมาเช็ดถู ก่อนทำความสะอาดพื้นที่ภายในศาลเจ้า และม้าทรงก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญของเทศกาลถือศีลกินผัก ในการทำพิธีต่างๆ และการช่วยเหลือมนุษย์ เพื่อช่วยขจัดปัดเป่าทุกข์ร้อน รักษาโรคภัยไข้เจ็บ เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ผู้ที่เคารพเลื่อมใส
การปฏิบัติตัวการเป็น ตรงข้องเตหลิงก่อนถึงเทศกาลกินเจ ใช้ ชีวิตแบบปกติปฏิบัติตัวเป็นปกติเนี้ย อันกินเจข้องไปหลิงกินทั้งเก้าวันตลอดไม่ไม่เคยขาด
ปัจจุบัน ประเพณีถือศีลกินผักของชาวภูเก็ต ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลานาน ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามอีกประเพณีหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต
สำหรับจังหวัดภูเก็ตค่ะ เทศกาลกินเจเป็นเสมือนเทศกาลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ติดตามประเพณีถือศีลกินผัก ซึ่งในปีนี้ค่ะจะมีต่อไปอีก เก้า วันนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สวัสดีค่ะ